เอาแล้วไงเทพบิวภูริพลบุญสอนเข้าอันดับสองคว้าเหรียญเงินกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี บิวภูริพลบุญสอนลมกดทีมชาติไทย กดสปีดสับแข้งคว้าเหรียญเงินประวัติศาสตร์ช็อตวินาทีเทพบิวภูริพลบุญสอน นักวิ่งชายไทยลงแข่งรอบชิงชนะเลิศวิ่งร้อยเมตรกรีฑา ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์โลกที่ประเทศเปรูก่อนที่เทพบิวภูริพลบุญสอนวัยเพียง สิบแปด ปีจะกดสปีดเต็มหลอดแซงเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองด้วยสถิติ สิบจุดสองสอง วินาที โดยเทพบิวเกือบจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งพ่ายให้กับนักวิ่งจากแอฟริกาไป ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีเท่านั้น เทพบิวจารึกประวัติศาสตร์นักกีฬาไทยคนแรกคว้าเหรียญเงินศึกกรีฑาชิงแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ ก็ต้องยอมรับว่าภูริพลบุญสอนหรือว่าเทพบิวที่เรารู้จักกันเนี่ย รอบคัดเลือกแล้วก็รอบรองเนี่ยเข้าอันดับหนึ่งมาโดยตลอด